ขอต้อนรับสู่กองร้อยบราโวค่ายวิกตอรี่
วิกตอรี่เหรอนึกว่าค่ายลิเบอร์ตี้
ไม่ใช่ครับเราเปลี่ยนชื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนเนอะวิกตอรี่ฟังดูดีกว่านะครับ
โอเค รู้ได้ไงว่าใช่ระเบิด
รถคันนั้นจอดผิดกฎหมาย ช่วงล่างหย่อนลงมามีของหนักอยู่ในกระบะแน่ๆ
ทำอะไรอ่ะ
ถ้าจะตายขอตายแบบสบายๆตัวหน่อยแล้วกัน
นายปลดระเบิดมากี่ลูกแล้วเนี่ย
แปดร้อยเจ็ดสิบสามลูกครับผม
แปดร้อยเจ็ดสิบสามลูก
เนอะ
ไม่เบาจริงๆ
วางโทรศัพท์ลง
ยิงเขาเลย
ยิงสิ
อย่าขวาง
ผมกลัว
งั้นเหรอ ทุกคนมีอะไรให้กลัวกันทั้งนั้นเนี่ย
หวังว่าเราจะเข้าไปไม่กี่นาที
เราออกปฏิบัติภารกิจหน้าที่ผมคือคุ้มกันเพื่อให้เราทำภารกิจต่อได้
นี่มันสงครามนะเพื่อน
ไปทุกคนถอย
ไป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 
ทนหน่อยนะ